สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะถุงกรอบแกลบ
ถุงกรอบแกรบครับผม
พูดถึงชื่อนี้ให้หน่อยค่ะว่าถุงกรอบแกลบเป็นมีที่ไปที่มายังไงคะ
ถุงกรอบแกรบจริงๆเป็นชื่อที่ใช้ใน Facebook อะครับที่มาก็คือผมขายขนมอะไรพวกเนี้ยครับก็มีถุงก็เลยอยากจะใช้ชื่อที่มันแบบจำง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ที่เรามาคุยกับน้าถุงกรอบแกลบเพราะว่าเขาเป็นคนออกแบบเสื้อตัวนี้เองค่ะ มีแนวคิดยังไงคะถึงได้ออกแบบเสื้อตัวนี้ออกมาคะ
ครับเสื้อตัวนี้ผมก็ออกแบบ เนื่องในวันสงกรานต์นะอยากให้มีสีสันอะไรเงี้ยครับก็เลย ใช้โทนสีหวานๆหน่อยใช่ไหมครับเพื่อเหมาะกับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของหยดน้ำใช่ครับเพื่อจะได้สื่อถึงว่าวันสงกรานต์ในแต่ละปีอะไรเงี้ยครับเราจะได้มา เหมือนกันญาติๆพี่น้องครับจะได้มาสนุกกันเป็นสีสันครับ
เราแล่งตายนะคะฝากคอคิดไปถึงคนที่อยากกลับบ้านแต่เขาไม่ได้กลับ หรือว่าคนที่นานๆที่ได้กลับค่ะฝากคอคิดถึงเขาสักนิดนึงค่ะ
ครับผมครับคนต่างบ้านนะครับที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้กลับบ้านถ้าเป็นไปได้ครับก็หาโอกาสเวลาว่างสักในแต่ละปีนี้ข้อเวลาว่างสักวันหรือ2 วันใช่ไหมครับสักครั้งสองครั้งมากับกลับบ้านมาพบญาติพี่น้องใช่ไหมครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่าบางคนเขาทำงานก็มีธุระไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ครับอันนี้เราก็เข้าใจ
ยังไงก็ขอฝากสำหรับคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ กลับมาค่ะยังมีคนที่รอคุณอยู่ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ